แค่เห็นสีสันก็เปรี้ยวเข็ดฟันแล้วนะครับ กับ OnePlus Nord CE สาม Lite ห้าจี โอ้ชื่อรุ่นนี้ก็ยาวจนลิ้นพันกันเหมือนกันสำหรับตัวนี้นะครับก็มาพร้อมกับสเปคใหม่ที่หยิบเอาความสามารถของ flagship หลายตัวมารวมอยู่ด้วยกันครับ ทั้งตัวกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ Samsung เอช เอ็ม วัน รวมถึงระบบชาร์จไวครับ SuperVOOC หกสิบเจ็ด วัตต์ และชิปจาก Qualcomm รองรับการใช้งาน ห้าจี อย่าง Snapdragon หกเก้าห้า และวันนี้ไม่ได้มาเพียงแค่ OnePlus Nord CE สาม Lite ห้าจี เพียงเครื่องเดียวนะครับ เดี๋ยวมายลโฉมกับหูฟังรุ่นใหม่ OnePlus Nord Buds สอง ครับ สบายดีกันทุกคนนะครับ วันนี้ผมพัดแล้วก็ทีมงาน droidsans นะครับ เราอยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากทาง OnePlus กับซีรีส์ Nord นะครับ นั่นก็คือ OnePlus Nord CE สาม Lite ห้าจี ครับ ชื่อนี่ยาวมากๆ แต่สีสันก็โดดเด่นมากๆครับ กับตัวสีเครื่อง Pastel Lime นะครับ ก็คือเป็นโทนสีเขียวมะนาวเปรี้ยวปี๊ดเลยนี่แหละ แต่ต้องบอกว่ามันจะมีบางมุมนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดผมมองตรงๆไปเนี่ย สีมันจะหูเปรี้ยวเข็ดฟันเลยนะครับมะนาวมะนาว แต่ถ้าเกิดว่ามองมุมที่แสงมันตกกระทบมาเนี่ย มันจะมีอาการที่ fade ลงไปเป็นโทนสีที่อ่อน อย่างเช่น Pastel Lime นั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็มาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของทั้งกล้องนะครับ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ที่ใช้เซ็นเซอร์ เอช เอ็ม วัน จากทางของ Samsung ด้วยนะครับ เรียกว่าเรื่องของรูรับแสงก็กว้างถึง เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ ซึ่งจากที่ไปลองใช้งานมานะครับ ถ่ายภาพสถานการณ์ไหนๆ โดยรวมก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ แม้ว่าจะเป็นสถานที่แบบในร้านอาหารหรือว่าแสงน้อยเนี่ยก็ยังได้คุณภาพที่ดีมีความคมชัดและก็detail อยู่ด้วย และก็ยังมีเรื่องของตัวระบบชาร์จไวครับ SuperVOOC หกสิบห้า วัตต์ พร้อมกับตัวชิปเซ็ตนะครับรองรับการใช้งาน ห้าจี ถ้าพูดถึงเรื่องของประสิทธิภาพและการเชื่อมต่อ ห้าจี เนี่ย ผมว่าหลายคนก็จะนึกถึงชิปจาก Qualcomm นะครับ และตัวนี้ก็เป็นชิปรุ่นใหม่อย่าง Snapdragon หกเก้าห้า ด้วยเรามาเริ่มกันที่เรื่องของกล้องถ่ายภาพกันก่อนแล้วกันนะครับ กับเจ้า Nord CE สาม Lite ห้าจี ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดสังเกตจากโมดูลกล้องด้านหลังเนี่ยเห็นว่ามีโมดูล สอง ตัวนะครับ แต่มีกล้องใช้งานรวมกันทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันครับ คือเซ็นเซอร์หลักก็คือตัวของ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลจากทาง Samsung นะครับ เอช เอ็ม วัน อีก สอง ตัวจะเป็นกล้องเสริมนะครับ คือจะเป็นกล้อง Depth Assist Camera ครับ สอง ล้านพิกเซล แล้วก็ตัวกล้องที่เป็นมาโครครับ สอง ล้านพิกเซล โดยสามารถถ่ายภาพ close up ระยะใกล้ที่ประมาณ สี่ เซนติเมตรได้นะครับซึ่งจากกล้องทั้ง สาม ตัวนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์ตัวแบกแค่ตัวเดียวคือไอ้ตัวกล้องหลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับที่เหลือเป็นแค่กล้องเสริมเท่านั้น เพราะฉะนั้นเรื่องของการถ่ายภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นระยะปกติ หรือว่าระยะที่เป็นการซูมนะครับอย่างตัวซอฟต์แวร์กล้องครับจะเห็นเลยว่ามันจะมีระยะซูมให้ระยะ หนึ่ง เท่ากับ สาม เท่านะครับตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น digital zoom นะครับเป็นการ crop เข้าไปจากตัวเซ็นเซอร์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนั่นเอง โดยเจ้าตัวเซนเซอร์ เอช เอ็ม วัน นะครับก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของการที่ความละเอียดมันสูง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลใช่ไหมแล้วก็จะมีการรวมพิกเซลนะครับ เก้า เป็น หนึ่ง เพื่อให้สามารถจะถ่ายภาพในโหมด auto ที่มีการถ่ายหลายช็อตเก็บแสงได้มากขึ้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบสอง ล้านพิกเซล และด้วยเทคโนโลยีการรวมพิกเซลนะครับทำให้ปกติแล้วตัว pixel size มันจะแค่ ศูนย์จุดหก ไมครอนนะครับ พอรวมกันแล้วเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดเก้าสอง ไมครอนทำให้สามารถจะเก็บแสงแล้วก็เก็บเรื่องของรายละเอียดต่างๆ ได้ดีขึ้น ในรุ่นนี้มาพร้อมกับเลนส์ทั้งหมด หก ชิ้นนะครับผมและอย่างที่บอกว่ารูรับแสงคือ aperture อยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ทำให้เรื่องการรับแสงครับเวลาเราไปถ่ายภาพแต่ที่แสงน้อยตามพวกคาเฟ่ต่างๆ บางทีแบบมันเป็น indoor ใช่ไหมอันนี้ก็สามารถจะเก็บเรื่องของรายละเอียดสีสันได้ดีนะครับซึ่งถ้าลองเทียบกับพวกสมาร์ทโฟนในช่วงราคาใกล้เคียงกันนะครับบางรุ่นอาจจะโชว์เรื่องของกล้องความละเอียดสูงก็จริง แต่ว่าตัวเซ็นเซอร์กับชุดเลนส์เนี่ยอาจจะเก็บแสงได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับทำให้เวลาถ่ายภาพตามพวกคาเฟ่ต่างๆ มาอาจจะเจอเรื่องของ noise เกิดขึ้นในภาพหรือว่าส่วนที่มันเป็นเบลอๆบ้างครับแต่ว่าตัวนี้ครับทำได้ดีไม่ต้องมีการเปิดพวกโหมดแสงน้อยหรือโหมด night ช่วยเลย ซึ่งการถ่ายภาพตามคาเฟ่หรือว่าตามร้านอาหารในบางครั้งนะครับอาจจะเจอปัญหาเรื่องของแสงเงา ที่บางทีเรายกขึ้นมาแล้วปรากฏว่ามีเงาขึ้นอยู่บนโต๊ะอาหาร หรือว่าเข้ามาในเฟรมครับเราก็ยังสามารถจะเลือกตัวระยะซูม สาม เท่านะครับที่เป็น lossless zoom ได้เพราะเป็นการ crop จากตัวเซ็นเซอร์นะครับไม่ได้เป็นการทำ digital zoom เข้าไป อันนี้ก็ยังช่วยเรื่องของรายละเอียดสีสัน และก็ความคมของภาพได้อยู่ ส่วนใครที่อยากใช้งานแบบเต็มพิกเซลนะครับ หนึ่งร้อยแปด ล้านเลยสามารถถ่ายได้ไหม OnePlus Nord ซี อี สาม Lite ห้า จี ตัวนี้ครับก็ยังสามารถจะเลือกนะครับในส่วนของโหมด Extra เอช ดี ครับ ตัวนี้ก็สามารถจะถ่ายภาพความละเอียดสูงเต็มพิกเซลได้ ส่วนใครที่ชอบถ่ายภาพในสไตล์ Portrait นะครับต้องการ bokeh ฉากหลังให้มีความนวลหรือว่ามีความเป็นวงสวยๆนะครับ อันนี้นอกจากใน Portrait โหมดปกติที่เราสามารถเลือกปรับระดับของการเบลอได้แล้วนะครับ ตามค่ารูปแสงเลย F ยิ่งกว้างมากๆ คือตัวเลขน้อยๆนะครับ ก็จะยิ่งเบลอมากครับ หรือถ้าเกิดต้องการให้มันคมชัดทั้งภาพก็สามารถจะลองเลือกไปที่ F ที่แคบๆหน่อยก็ได้นะครับ ตั้งแต่ สิบ เนี่ยขึ้นไปถึง สิบหก ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่กว้างสุดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ เอฟ หนึ่งจุดสี่ ครับ ระยะตรงกลางก็ประมาณ เอฟ สองจุดแปด ครับที่เราใช้งานกันนะครับก็สามารถจะลองถ่ายแล้วก็ลองเลือกปรับกันดูได้ ซึ่งอันนี้ก็สามารถใช้งานได้ทั้งตัวกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับใน Portrait Mode แต่จริงๆแล้วเนี่ยยังมีส่วนของไฮไลท์ก็คือตัวของ Bokeh Flare Portrait นะครับที่จะช่วยจำลองเรื่องของตัวหลอดไฟหรือว่าดวงไฟที่เป็น bokeh ฉากหลังเนี่ยให้มีความละมุนนะครับคล้ายกับพวกกล้อง mirrorless มากขึ้น เพราะฉะนั้นครับพวกดวงไฟต่างๆ ที่เราเห็นอาจจะเป็นแสงลอดจากต้นไม้มาก็ตามทีครับตรงนี้จะกลายเป็นดวงไฟกลมใหญ่สวยงามเลยนี่ครับก็จะมีตัวของฟิลเตอร์นะครับเราสามารถจะกดมาที่ตัวของ Bokeh Flare Portrait ได้นะครับตรงนี้ อันนี้คือการใช้งานตัวกล้องหลังครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกล้องหน้าเนี่ยยังมีฟีเจอร์ เอ ไอ Color Portrait ครับที่สามารถเลือกเปิดใช้งานได้ ตรงนั้นก็จะเป็นส่วนที่ช่วยดึง object ด้านหน้านะครับให้มีสีสันเก็บเอาไว้ ส่วนฉากหลังก็จะกลายเป็น monochrome หรือว่าขาวดำครับทำให้ object ด้านหน้าเนี่ยมีความโดดเด่นมากขึ้น ซึ่งตัวกล้องเซลฟี่ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลนะครับสามารถเลือกใช้งานฟิลเตอร์ bokeh พิเศษได้ สอง รูปแบบครับ เอ ไอ Color กับ Bokeh Flare ครับ ส่วนโหมดอื่นในกล้องถ่ายภาพนะครับ เราก็มาดูกันที่มีโหมด Pro ครับที่สามารถจะเลือกใช้งานปรับเรื่องของรูปแสงต่างๆ เปิด shutter speed ได้นะครับ แล้วก็มีโหมดของ Panorama นะครับ ถ่ายแบบเป็น wide format ส่วน macro ก็เป็นการสลับไปใช้ตัวเลนส์ macro สองล้านพิกเซลนะครับ แต่นี้จริงๆ ต้องบอกว่าเราใช้ตัวกล้องหลักซูม หรือว่าหามุมที่ถ่ายอาจจะมีความคมชัดมากกว่าตัวกล้อง macro นะครับ แล้วก็มี Dual View Video นะครับที่สามารถถ่ายวิดีโอพร้อมกันในกล้องหน้าและกล้องหลังแบบนี้ได้ ส่วนในโหมดการถ่ายวิดีโอนะครับ ตัวนี้กล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ยจะรองรับสูงสุดคือ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับที่ สามสิบ เฟรม
ตัวอย่างวิดีโอของกล้องหลังนะครับ OnePlus Nord ซี อี สาม นะครับลองเช็คดูเรื่องของเสียงแสงสภาพเป็นไงบ้างครับ แล้วก็ อาจจะมีเข้ามา close up ประมาณนี้นิดหน่อยนะครับ นะครับเป็นวิดีโอกล้องหลังครับ Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี ของตัว OnePlus Nord สำหรับเป็นวิดีโอกล้องหน้ากันบ้างครับ ตัวนี้ก็ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี เหมือนกันครับผม ความละเอียดสูงของตัวกล้องหน้าที่ OnePlus Nord ซี อี สาม Lite ตัวนี้ครับจะสามารถบันทึกได้นะครับ ลองเช็คดูเรื่องของเวลาเดินนะครับว่ามันสั่นหรือเปล่าโอเคไหมนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นมุมมองที่กว้างสุดที่ผมยืดแขนไปสุดนะครับผมกับการลองถ่ายคลิปตัวนี้ออกมานะครับ
จากกล้องก็มาต่อกันที่ส่วนของ panel จอกันบ้างครับ ตัวนี้ใช้เป็น panel LCD นะครับ แต่ว่าเรื่องของการแสดงผลสีสันนะครับ ผมลองพลิกตะแคงมุมดูแล้วนะครับ ก็ยังคงเรื่องของความสดหน้าจอได้อยู่ครับ ไม่ได้มีอาการเหลือบให้เห็นเท่าไหร่นะครับผม ตัวนี้ความละเอียด Full เอช ดี Plus ครับ refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็น OxygenOS ครอบทับอยู่นะครับ สิบสามจุดหนึ่ง แล้วตอนนี้ ความลื่นไหลความเนียนครับ ก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมครับ เวลาใช้งานคือไถถูไปเนี่ย มันดูเนียนตามากๆเลย ตามสไตล์ของทาง OxygenOS จากทาง OnePlus นะครับ ส่วนสเปคภายในนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับชิปเซต Qualcomm Snapdragon หกเก้าห้า ห้าจี นะครับ ซึ่งเป็นภาพโดยรวมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นเกมนะครับ การประมวลผลต่างๆเนี่ย ก็ตอบโจทย์ได้สบายๆครับ ถ้าเกิดว่าเป็นพวกเกมยอดนิยมในบ้านเราที่เล่นกันนะครับ Genshin Impact นะครับ พับ จี อาร์ โอ วี นะครับผม ถ้าเกิดเป็น อาร์ โอ วี เนี่ยก็สามารถจะเปิดกราฟิกระดับสูงได้ frame rate สูงได้ครับ เล่นกันนิ่งๆ หกสิบ เฟรมได้เหมือนกัน แล้วก็ตอนนี้เห็นหลายๆคนเหมือนกับมาเล่นเกมที่ตายยากมากๆ อย่างตัว Ragnarok นะครับ Origin กลับมาใหม่อีกแล้วครับ อันนี้ก็เล่นได้สบายๆครับผมไม่ใช่ปัญหา
An enemy has been defeated. Dominating. Double kill.
โดยสเปคของตัว RAM กับ ROM นะครับ อันนี้ทาง OnePlus ก็ใช้เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะครับสำหรับตัว RAM ความจุ แปด กิกะไบต์ และเดี๋ยวความจำภายในก็เป็น ยู เอฟ เอส สองจุดสอง ครับ กับตัว ROM ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ซึ่งในการใช้งานนะครับ หลายคนอาจจะมีการ multitasking เปิดหลายแอปพร้อมกันสลับไปมาครับ เดี๋ยวไปโซเชียลบ้าง เดี๋ยวกลับมาเล่นเกมบ้างนะครับ อันนี้เราสามารถจะมาเลือกเปิดในส่วนของตัว Virtual RAM นะครับ ตีบวกเพิ่มได้อีก คือจากตัว RAM แปด กิกะไบต์ ครับ เราสามารถจะดึงเอาส่วนของตัว ROM นะครับไปทำเป็น Virtual RAM ได้บางส่วนอีก แปด กิก คือสูงสุดจะเป็น สิบหก กิกะไบต์นะครับผม พร้อมกันนั้นนะครับสำหรับใครที่เน้นเล่นเกมนะครับ ตัวของ OnePlus Nord CE สาม Lite ห้า จี เนี่ย มีตัว Game Tools นะครับผมที่คอยปรับจูนเรื่องของ ซี พี ยู กับ จี พี ยู นะครับ เพื่อให้เราสามารถเล่นเกมได้อย่างต่อเนื่องลื่นไหลนะครับ เพราะมีตัว จี พี เอ Frame Stabilizer นะครับที่คอยช่วยเช็คนะครับเรื่องของอัตรา frame rate ให้มีความนิ่งมีความเสถียรตลอดการเล่นนะครับ และมีการตอบสนองของตัวหน้าจอด้วยนะครับผมที่อันนี้รองรับถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ Touch Sample เลย และใครที่เป็นสาย gaming แบบจัดเต็มนะครับ ถ้าเกิดตอนเล่นอยู่ห้ามมากวนเด็ดขาด มันก็จะมีส่วนของ Quick Start Up นะครับ ที่เกมจะเปิดและโหลดเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็มีตัวของ Game Focus Mode ที่สามารถจะบล็อกทุกการแจ้งเตือน ไม่ต้องเด้ง ไม่ต้องโผล่อะไรขึ้นมาบนหน้าจอเลยครับ ซึ่งการได้หน้าจอที่ใหญ่ขนาด หกจุดเจ็ดสอง นิ้วนะครับ มาใช้เล่นเกม แล้วก็มีความละเอียดกับ refresh rate สูงแล้วนะครับผม ยังมีเรื่องของตัว ดี ซี Dimming นะครับ ที่ช่วยปรับความสว่างหน้าจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไล่ step ความสว่างหรือตอนที่มืดลงไปนะครับ ให้มีความเนียนตามากขึ้น แล้วก็ไม่สว่างจ้าจนเกินไปเวลาเล่นที่สภาพแสงน้อยด้วย และความสว่างหน้าจอครับสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ nit และจากที่เห็นตัวอย่างตอนที่เราเล่นเกมให้ชมกันนะครับลำโพงคู่สเตอริโอครับดังสะใจทีเดียว ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ทั้งเรื่องของการเล่นเกม แล้วก็ดูหนังเนี่ยเพลิดเพลินมากขึ้นนะครับได้ลำโพงคู่มาเรื่องของมิติเสียงก็จะดีกว่าลำโพงเดี่ยวอยู่แล้ว แล้วยังมีระบบ ที่เอาไว้สำหรับใครที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของการแจ้งเตือนการปลุกบางทีแบบเพื่อนโทรมา หรือไม่ก็มีคนทักมาไม่ค่อยได้ยินเสียงแจ้งเตือนพวกนี้นะครับ มันจะมีระบบเร่งเสียงพิเศษครับ กับระบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ Ultra Volume Mode ครับที่ช่วยให้เรื่องของเสียงริงโทน เสียงปลุก เสียงแจ้งเตือนเนี่ยมีความดังกว่าปกตินั่นเอง ส่วนใครที่เป็นสายใช้งานหนักครับ อาจจะเป็นการเล่นเกมไปถ่ายภาพ หรือว่าการถ่ายโซเชียลอัพรูปอัพคลิปก็ตามทีนะครับ ไม่ต้องกังวลครับ ตัวของแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เนี่ย ถ้าเกิดเป็นการใช้งานทั่วไปแล้วก็โอเคอยู่ทั้งวันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้งานหนักเนี่ย เราก็สามารถจะใช้ตัวของระบบชาร์จไวอย่างตัว Super VOOC หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับ ใช้เวลาชาร์จประมาณ สามสิบ นาทีเนี่ยได้แบตเตอรี่กลับมานะครับจาก ศูนย์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ภายในเวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ แค่นี้ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานต่อเนื่องตลอดทั้งวันแล้ว ส่วนใครที่อาจจะเป็นสายที่แบบใช้งานเรื่อยๆนะครับ ชิลๆหน่อย อยากให้มีระบบช่วยประหยัดพลังงานครับ ตรงนี้ OnePlus Nord CE สาม Lite ห้า จี นะครับ ก็เป็นรุ่นแรกที่มาพร้อมกับระบบ Endurance Mode ก็คือ Super Power Saving นะครับ ซึ่งเจ้าฟีเจอร์นี้นะครับ ปกติแล้วจะมีอยู่ในพวก OnePlus ตัว Top Series อย่าง OnePlus สิบ ที หรือ OnePlus สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ก็มีใช้งานบน OnePlus Nord CE สาม Lite ห้า จี ด้วย ซึ่งถ้าเกิดเราเปิดใช้งานตัว Super Power Saving ครับ อันนี้ก็ยืดอายุแบตเตอรี่จากประมาณไม่กี่ชั่วโมงกลายเป็นหลักวันได้ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันจะเป็นการปิดพวกฟังก์ชันฟีเจอร์ส่วนมากเอาไว้นะครับ จะเหลือการใช้งานแค่เบสิกเบื้องต้น อย่างเช่นการโทรเข้าออกหรือว่าแอปบางตัวเท่านั้น นอกจากนั้นก็มีเรื่องของระบบที่เป็น เอ ไอ ภายในนะครับสำหรับการดูแลเรื่องของแบตเตอรี่ อย่างเช่นเรื่องของการชาร์จหรือว่าเวลาเข้านอนครับ ก็คือในช่วงเวลากลางคืนที่เรานอนหลับนะครับ ตัวระบบมันจะมีการปิดพวกการแจ้งเตือนหรือการทำแอปบางตัวเอาไว้นะครับ เพื่อให้สามารถถนอมแบตเตอรี่เอาไว้ได้นะครับระหว่างที่เรานอนหลับอยู่ เรียกว่าไม่ต้องกลัวกังวลว่าจะมีอาการแบตไหลตื่นเช้ามาไม่ได้ชาร์จทำไมอยู่ดีแบตเตอรี่มันหายไปเยอะจังครับ มีระบบตัวนี้คอยควบคุมเอาไว้ให้ และตัวระบบถนอมแบตเตอรี่นะครับก็ยังช่วยสำหรับใครที่อาจจะชอบเสียบสายชาร์จทิ้งเอาไว้นะครับ ถ้าเกิดเป็นช่วงเวลากลางคืนเนี่ยมันก็จะชาร์จไปแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับไม่ชาร์จจนเต็มร้อยนะครับเอาไว้ถึงเวลาตอนใกล้เช้าเมื่อไหร่ ค่อยชาร์จส่วนที่เหลือครับ ซึ่งวิธีนี้ก็เป็นการช่วยถนอมแบตเตอรี่ครับให้มีอายุในการใช้งานยาวนานมากขึ้นนั่นเองครับในส่วนของการดีไซน์ออกแบบตัวเครื่องนะครับ ก็เห็นว่าทาง OnePlus เนี่ยเลือกใช้ดีไซน์ทรงเหลี่ยมคลาสสิกนะครับ โดยจะมีให้เลือก สอง สีคือตัวของ Pastel Lime นะครับ ตัวนี้ที่เป็นสีเขียว แล้วก็จะมาพร้อมกับเฟรมตรงกลางที่เป็นสีเขียวด้วยนะครับ ส่วนตัวถาดซิมนะครับก็จะเป็นแบบ Hybrid Slot ครับ ก็คือเลือกใส่เป็น สอง ซิม หรือว่า หนึ่ง ซิมบวกกับหนึ่ง micro SD ปุ่มปรับเสียงอยู่ทางซ้ายของตัวหน้าจอนะครับ แล้วก็ปุ่ม power พร้อมกับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วเนี่ยอยู่ทางฝั่งขวามือนะครับตรงนี้ โดยที่ด้านล่างยังมีช่องหูฟัง สามจุดห้า เอาไว้ใช้งานครับ เผื่อใครที่ยังต้องการจะฟังเพลงจากรูหูฟังอยู่นะครับ แล้วก็จะมีไมโครโฟน พอร์ต Type C แล้วก็ลำโพงครับ ส่วนลำโพงตัวที่สองครับ ก็จะใช้เป็นส่วนของตัว earpiece หรือว่าลำโพงด้านบนนี่แหละ แล้วก็นอกจากตัวสีเขียว Pastel Lime นะครับ ยังมีอีกสีหนึ่งก็คือสี Chromatic Grey นะครับ อันนี้จะเป็นสีเทาที่ มีการผสมผสานเอาสีเหมือนกับน้ำเงินเข้มเข้าไปด้วยครับ ให้มีอารมณ์เหมือนกับท้องฟ้ายามกลางคืนครับ ซึ่งตัวของวัสดุก็จะแตกต่างกันไปครับ อันนี้อาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็น glossy นะครับ เพิ่มความเงาสวยงามหน่อย แต่ว่าตัวสี chromatic gray นะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นเหมือนกับเซรามิกนะครับ ก็จะมีความ matte มีความด้าน กันรอยนิ้วมือได้ดีกว่าตัวของสี Pastel Lime ในส่วนของความทนทานนะครับ รอบนี้ OnePlus Nord CE สาม Lite ห้า จี นะครับ ก็มาพร้อมกับมาตรฐาน ไอ พี rating ครับ ห้าสี่ ป้องกันเรื่องของพวกฝุ่นละอองได้ประมาณนึง แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นละอองน้ำฝนหรือว่าเป็นน้ำหกใส่อันนี้ก็ไม่มีปัญหากับตัว OnePlus Nord CE สาม Lite ห้า จี เครื่องนี้นะครับ ส่วนเรื่องของการรับประกันอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ อันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนที่ใช้งาน Android อาจจะเริ่มคำนึงถึงเรื่องนี้มากขึ้น ทางฝั่งของ OnePlus ก็เลยการันตีครับ อัปเดตเวอร์ชันของตัวซอฟต์แวร์ให้ สอง เวอร์ชัน แล้วก็ Security Patch ทั้งหมด สาม ปีด้วยกันครับ ตอนนี้มาพร้อมกับ Android สิบสาม นั่นหมายความว่าจะสามารถอัปเดตไปได้ถึง Android สิบห้า นั่นเองครับ คราวนี้ก็มาถึงคิวนะครับ มาแกะกล่องเช็คอุปกรณ์กันบ้างเล็กน้อย และอย่างที่บอกเป็นตอนต้นนะครับ ยังมีเซอร์ไพรส์กับหูฟังตัวใหม่นะครับ OnePlus Nord Buds สอง ครับ อันนี้จะเป็น box set พิเศษนะครับ ที่มาพร้อมกันทั้ง สอง กล่องเลย เราเห็นว่านี่ตัวกล่องของ OnePlus Nord CE สาม Lite ห้า จี นะครับ เป็นแบบนี้ และก็นี่จะเป็นตัวกล่องหูฟังไร้สายครับ OnePlus Nord Buds สอง ฮะ แต่เดี๋ยวก่อนไปหูฟังเรามา unbox ตัวนี้ก่อนว่าในกล่องก็แถมอะไรมาให้บ้างนะครับสำหรับตัวของ OnePlus Nord CE สาม Lite ห้า จี นะครับ ภายในกล่องก็จะมีนี่ครับส่วนของตัวเคสใสมาให้ด้วยนะครับ นี่นี่ครับจะเป็นเคสใสนะครับแถมมาให้ แล้วก็แน่นอนครับสำหรับตัวของชุดสายชาร์จนะครับ อันนี้ก็จัดมาให้แบบเต็มๆครับ นี่เลยครับ SuperVOOC หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับผมพร้อมกับสายชาร์จสีแดงครับ ตามสไตล์ของ OnePlus ครับ คราวนี้ก็มาถึงตัวหูฟังครับ OnePlus Nord Buds สอง ครับ อันนี้นะครับ นี่ครับ OnePlus Nord Buds สอง นะครับ โอ้นี่ครับมา unbox แกะพร้อมกันเลย อันนี้ก็จะเป็นหูฟังแบบ True Wireless นะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับระบบเสียง Bass Wave นะครับ เรียกว่าเน้นเรื่องของพลังเสียงเบสให้ตึบๆกันไปเลยนะครับ แล้วก็มีระบบ Fast Pair ด้วยครับ แค่เปิดฝาขึ้นมานะครับ ก็พร้อมมาเชื่อมต่อกับตัวของ OnePlus Nord CE สาม Lite ห้า จี เลยครับสำหรับตัวของ OnePlus Nord Buds สอง นะครับ อันนี้ก็จะมาพร้อมกับ Dynamic Driver ขนาด สิบสองจุดสี่ มอมอ นะครับผม แล้วก็มีระบบเสียง Bass Wave นะครับ ช่วยเพิ่มเรื่องของมิติในเสียงต่ำนะครับ เสียงเบสตึบๆ แน่นขึ้นแน่นอนนะครับ ซึ่งตัวหูฟังอันนี้มาพร้อมกับระบบ เอ เอ็น ซี นะครับ ตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้มากถึง ยี่สิบห้า เดซิเบลเลยด้วย นี่ Nord Buds สอง ครับ Pairing ปุ๊บเข้ามานะครับ เรียบร้อยนี่ครับ จากตัวระบบก็จะมีข้อมูลรายละเอียดนะครับของตัวหูฟัง เมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีการโชว์สถานะและการเชื่อมต่อนะครับเชื่อมต่อผ่าน เอ เอ ซี นะครับ มีระบบเสียง เอช ดี นะครับผมแล้วก็มีเรื่องของแบตเตอรี่ด้วยว่าตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งถ้าเรากดไปดูพวกฟีเจอร์นะครับก็จะเห็นว่ามันจะมีข้อมูลของตัวหูฟัง OnePlus Nord Buds สอง เอาไว้ด้วยนะครับทั้งเรื่องของแบตเตอรี่ตอนนี้เหลือข้างละกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็สามารถจะปรับตั้งค่าเรื่องของ เอ เอ็น ซี หรือ Noise Control นะครับได้ตั้งแต่ Transparency คือเปิดเป็นรับเสียงภายนอกเข้ามานะครับหรือว่าจะเป็นโหมด Noise Cancellation ตัดเสียงรบกวนรอบข้างไปเลยนะครับโดยจะมีส่วนของตัว Sound Master อี คิว เขาเอาไว้ปรับเสียงเรื่องของ Equalizer ได้ด้วยว่าต้องการจะปรับแบบไหนครับ มี Balance มี Bow ครับซึ่งเป็นฟีเจอร์หลักของตัวหูฟังรุ่นนี้เลยที่บอกว่ามีระบบ Bass Wave เข้ามาเสริมนั่นเอง แล้วก็ส่วนของตัว Bow ครับอันนี้เป็นฟีเจอร์หลักเลยเพราะอย่างที่บอกครับว่าเป็นหูฟังที่เน้นเรื่องของพลังเสียงนะครับในเรื่องของพวกเบสต่างๆ และยังสามารถจะเลือกปรับเรื่องของตัว Bass Wave ครับว่าต้องการความตึบความแน่นเท่าไหร่ครับอันนี้สามารถเลือกปรับแยกต่างหากได้ด้วยส่วนการควบคุมตัวหูฟังครับอันนี้ก็สามารถจะแตะนะครับในส่วนของดีไซน์ที่เขาออกแบบมาให้นะครับคือด้านหลังตรงนี้ ตรงที่เป็นเงินเงินนะครับเราสามารถจะแตะเพื่อใช้การควบคุมได้โดยเราสามารถจะปรับการควบคุมนะครับว่าหูซ้ายหูขวาเนี่ยจะเป็นคำสั่งอะไรนะครับ อย่างเช่นแตะ หนึ่ง ครั้งหยุด แตะ สอง ครั้งเล่นเพลงถัดไป แตะ สาม ครั้งไปเพลงก่อนหน้านะครับและยังสามารถจะเลือกในการสลับโหมด transparency ด้วยการแตะค้างเอาไว้นะครับ เปลี่ยนจาก noise cancellation มาเป็นโหมดปกติแล้วก็ transparency นะครับ และสามารถเลือกเปิด game mode ได้นะครับ เพื่อให้เรื่องของ latency นั้นมันต่ำลงนะครับ เพื่อให้เสียงกับภาพเนี่ยมัน sync กันเวลาเล่นเกม ซึ่งตัวแบตเตอรี่นะครับของหูฟังคู่นี้นะครับสามารถใช้งานได้ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงครับ และถ้าเกิดใช้งานร่วมกับตัว Charging Case นะครับสูงสุดคือ ยี่สิบสาม ชั่วโมงครับ นอกจากระบบเสียง Bass Wave นะครับยังรองรับเรื่องของ Dolby Atmos นะครับแล้วก็ Direct Audio ด้วยนะครับ ที่สำคัญคือยังมาพร้อมกับมาตรฐานทนน้ำทนฝุ่น ไอ พี ห้าห้า ด้วยตอนนี้เพิ่งลองฟังสดๆเลยนะครับผมตอนแรกก็กังวลเหมือนกันว่าหูฟังที่เน้นเบสเนี่ยส่วนมากมันก็จะมาโทนเสียงกลางกับต่ำที่แน่นๆนะครับแต่กลายเป็นว่าโทนเสียงร้องความใสนะครับของเจ้า OnePlus Nord Buds สองเนี่ยก็ยังมีให้นะครับสมกับที่มีการปรับจูนเสียงจาก Direct เอช ดี มาครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครชอบฟังเพลงในหลายๆสไตล์หรือหลาย beat ที่เน้น beat หนักหน่อยเนี่ยผมว่าน่าจะชอบหูฟังตัวนี้ แล้วก็เรื่องของการปรับตั้งค่าตัวของ Bass Wave ได้ ถ้าเกิดว่าใครกลัวว่าโอ้เบสจะหนักไปหรือเปล่าไม่ได้ชอบตึบขนาดนั้น ก็ไปลดค่าตัว Bass Wave ได้ครับ อันนี้ก็จะเบาบางลง โดยตัวหูฟังครับ OnePlus Nord Buds สอง Lite เนี่ยเขามีให้เลือก สอง สีนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นสี Lightning White นะครับ และอีกสีหนึ่งจะเป็นสีเข้มนะครับ ก็คือ Thunder Grey นั่นเองครับ แล้วก็มาถึงครับเรื่องของราคาครับ OnePlus Nord ซี อี สาม Lite ห้า จี นะครับ มาสเปคเดียวครับ คือ แปดสองห้าหก มีเลือก สอง สี Pastel Lime แล้วก็ Chromatic Grey นะครับ วางจำหน่ายที่ราคา หนึ่งหมื่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ โดยจะมีโปรช่วง First Sale นะครับ ช่วงแรกของการวางจำหน่าย ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ จะได้ของขวัญเป็น อี วี พี Card นะครับ ประกันจอแตก หนึ่ง ครั้ง แล้วก็หูฟังไร้สายนะครับ OnePlus Bullet Wireless แซด สอง นะครับ ส่วนตัวหูฟังนะครับ OnePlus Nord Buds สอง ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท มีเลือก สอง สีเช่นเดียวกันครับ คือ Lightning White แล้วก็ Thunder Grey นะครับสำหรับใครที่มีคำถามข้อสงสัยตรงไหนอยากรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ สอง รุ่นนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้นะครับยังไงวันนี้ผมพัดแล้วก็ทีมงาน droidsans นะครับ ขอลาไปก่อนแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องได้นะครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ